แล้วจ้า
อ่ะเมรีจ๋ายังไงจ๊ะเปลี่ยนเหมือนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเส้นทางการเดินเลยจากตอนแรกเป็นเน็ตไอดอลแล้วอยู่ดีทำไมถึงแบบพลิกตัวเองมาในเรื่องของศาสตร์มูเตลูอะคะ
ค่ะ ก็เราก็แบบเป็นไอดอลแบบว่าเคยแบบว่าขึ้นแบบว่าสูงที่สุดคือคลิปปิกาจูเนาะแม่เนาะ
อืม
ตอนนี้เราก็แบบว่าเดินทางเข้าสายมู เพราะว่าเราก็มีความเชื่อกระเทยก็ชอบมูอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มูในแบบฉบับของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ในความเชื่อของเรา
อืม
อืม
ทำไมอยู่ดีเราถึงเปลี่ยนเบรนมาเป็นดังด้านนี้
เออ
หนึ่งเราต้องศรัทธาด้วยแล้วเราเราก็เป็นชีวิตเราเปลี่ยนจริง ๆ จากแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะขึ้นมาก แล้วก็เลยแบบได้ศึกษาในเรื่องของเอ่อเส้น
อืม
มันต้องปิดประตูไว้ก่อน
เอ่อเส้นลายมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดไพ่ดูดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับ
คือจริงๆพอตอนเป็นเน็ตไอดอล
ย้อนกลับไปอ่ะ
ก็ ความต่างมันยังไงมันดังกว่าแต่ว่ารายรับมันไม่มีแต่พอมามูแล้วมันกลับทำให้เราปังกว่าเดิมอย่างเงี้ยหรอ
ตอนที่เป็นเน็ตไอดอลมันก็มีรายรับนะแม่แต่ว่า ยิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาวอะแม่เนาะในวงการก็คือวงการบันเทิง
อืม
ต่อหน้าเขาก็อาจจะรักเรา <laughs> หลังจากเสร็จงานเขาอาจจะไม่ได้รักเราอย่างที่เขาพูดก็ได้
ไม่งั้นพี่ก็ถามเลยหลังงานเขาไม่รักเรายังไง
อืม เออ
ไม่แม่คือมันมันเหมือนเป็นการแข่งขันกันมากกว่าหนูมองว่าเหมือนเป็นการแข่งขันในความเกี่ยวกับความดังณตอนนั้นนะณตอนแบบพลิกพลิกตอนปิกาจูอ่ะ
แต่จริงๆเมรีก็เป็นตำนานเรื่องความดังแล้วแก๊งเราก็ดังทุกคนตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ก็คือจะเป็นอยู่ในแก๊งตุ๊เตะตีระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ตอน
อาจารย์
อืม
นี้เพื่อนๆก็ต่างหายไป
ตอนนั้นอย่างตอนนั้นการแข่งขันมันสูงแค่ไหนในวงการเน็ตไอดอลที่เราอยู่
ก็สูงนะคะ สูงมากเลยนะตอนนั้นก็คือแบบแต่ตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นคือความดังอ่ะมันดังง่ายมันไม่เหมือนสมัยนี้ในโลกโซเชียลอย่างตอนนั้นก็จะมี Socialcam นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดังไวแต่ดังที่สุดของเมลีก็คือแบบได้แบบไปสื่อสัมภาษณ์ที่ญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบปิกาจูนี่คือเป็นจุดพลีคที่สุดในชีวิตที่ดังที่สุดที่เคยแบบอยู่ในวงการเน็ตไอดอลมา
แล้วแล้วมันคือนั่นคือจุดสูงสุดในชีวิตเลย
ใช่พอหยุดจุดสูงสุดปุ๊บเราก็คิดว่าเราก็เกิดมาจาก อ่าสลัมอยู่ อยู่สมุทรปราการอะไรเงี้ยแล้วก็หายไปพักหนึ่งแล้วก็หยุดกลับไปเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
อืม
กลับไปอยู่กับการเป็นแม่ค้าเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้ามาสู่การมูเตลูอะไรอย่างเงี้ย
มันเริ่มต้นได้ยังไงคะตอนเป็นมูเตลู
ก็เป็น เริ่มต้นจากปกติแล้วหนูก็เป็นคนกราบไหว้อยู่แล้วแม่แต่เราแค่ศึกษาเพิ่มตรงที่ว่าอ่าเราชอบในการดูดวงช่วยเหลือคนบางคนอย่างเงี้ยแบบ มาแบบมีความทุกข์มาอะไรเงี้ยเราก็จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเพื่อให้เขาสบายใจมากขึ้น
อืม
ว่าไปไหว้ที่นี่สิไปมูที่นี่สิอะไรอย่างเงี้ยเออมันถึงจะแบบชีวิตอาจจะดีขึ้นก็ได้
อืม
จริงๆเรามีญาณตรงนี้ยังไงบ้างหรือเราศึกษามายังไง
อะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามียานตรงนี้โหถ้าย้อนย้อนกลับไปคือนานมากเพราะว่าหนูอะก็อยู่กับศาลเจ้ามาตั้งแต่เด็ก อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเขาถามว่ามียานไหมทุกคนน่าจะแบบว่าเขาเรียกไม่ได้เรียกยาน
มีเซนมีเซน
อาจจะมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆค่ะเพราะว่าแต่ว่าหนูก็ยังยึดทางสายกลางนะไม่ได้แบบว่ามูจ๋าไม่ได้มูแบบ
มีเซนส์เออ อืม
ต้องนั่งสมาธิต้องสวดมนต์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยให้เดินสายกลางให้แบบว่าให้ตาซ้ายดูทางโลกตาขวาอยู่ทางธรรมให้มันไปด้วยกันได้ค่ะ
อืม
ก็คือวัดก็เข้า
วัดก็เข้าเหล้าก็กินแต่ไม่ไม่ได้เคร่งแบบว่าอะไรขนาดนั้นให้อยู่กับความเป็นจริง
เออ
แต่แต่วันที่แบบว่าพอเริ่มเข้าสายมูเต็มตัวก็เปิดเป็นเทวาลัยตัวเอง
เออ จริงจังเลย
อ๋อเรียกว่าเป็นเป็นสำนักที่กราบไหว้
แต่ก็กลาย
อืม
แต่ก็กลายเป็นประเด็นในดราม่าในโลกออนไลน์ที่มีคนเอา
อ๋อ
อ๋อ
เอาเราในวันที่เปิดสำนักไป
ค่ะไปลงแต่หนูก็มองว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนดาบสองคมหนูไม่ใช่ร่างทรงเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ทรงทุกวันอันนั้นก็คือ
ไปลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แค่มันเป็นแค่จิตจิตหนึ่งของเทวดาที่มาผ่านปีละครั้ง
อืม
และหนูก็ไม่ได้และหนูก็ไม่ได้มองว่ามันแบบ หนูก็ไม่ได้ทำให้ใครแบบว่าเสื่อมเสียแล้วไม่ได้หลอกใครให้มางมงายในสิ่งที่หนูกราบไหว้แต่เป็นสิ่งที่หนูศรัทธามาตั้งแต่เด็กอ๋อ
แต่พอวันที่เราเปิดตัวว่าเราเข้าสายมูโดยตรงเนี่ยมันก็กลายเป็นกระแสลั่นออนไลน์ไปเลย
ค่ะ ก็เป็นกระแสเหมือนกันว่าแบบเอ้ายังเห็นเที่ยวอยู่เลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าอ๋อครูบาอาจารย์ของหนูเนี่ยไม่ได้สอนให้ถือศีลห้าข้อแต่ขอให้ถือศีลแค่ข้อเดียวคือความกตัญญู
อื
อ๋อเท่านั้นอะไร
ม
แสดงว่ามีคอมเมนต์ด้านลบเยอะ
อย่างเงี้ย หนูก็ไม่ได้สนใจหนูเห็นหนูเห็นคลิปไปลงอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เข้าไปอ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้น
อย่างพอคนมองว่าเราแบบ
จากคลิปที่คลิปเออหลุดออกไปเงี้ยมันได้มีคนแบบว่าติดต่อมาไหมเพราะว่ามันเหมือนบางคนเขาก็เหมือนอยากให้มีแบบว่า
มาลองของ
มีคนเอาทั้งลองของแล้วก็อยากให้มีเหมือนแบบอ่ามีการเข้าไปตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่มีใครมาแบบว่านู่นนี่นั่นนะคะหนูก็รออยู่
อ๋อ
จริงๆเราอยากจะบอกเขายังไงว่าจริงๆเราก็มียานแต่เพียงแค่ว่า
ไม่หนูก็ไม่ได้มองอย่างนี้ทุกคนมีสิทธิ์เอ่อคิดเอ่อใช้วิจารณญาณของตัวเองนะคะคือสิ่งที่เอ่อคลิปที่หนูออกไปเนี่ยก็คือมันอาจจะแบบ เป็นช่วงจังหวะตอนที่แบบทรงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมาเชื่อมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของหนูและในในพื้นที่ตรงนั้นก็คือเป็นพื้นที่ส่วนตัวของหนูหนูไม่ได้ไปไปทรงนอกสถานที่หรือไปแบบว่าแสดงอิทธิฤทธิ์นอกสถานที่หนูก็ไม่ได้ทรงเป็นอาชีพ
อืม
อ่ะ
อ๋ออะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนั้นที่ทรงคนที่อยู่รอบข้างเขาสัมผัสได้ไหมว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
อุ้ยก็น่าจะสัมผัสได้นะคะ อันนี้ก็น่าจะน่าจะสัมผัสได้นะคะเพราะว่า หลายคนก็อาจจะตกใจเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่าหนูอ่ะอยู่กับตรงเนี้ยมานาน
อ่า
นะรับขันมานานแค่ไหน เราทำยังไงบ้างเรามีการถวายครูทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างบางคนมาโทษนะบางคนมองว่าเราการแสดงหรือเปล่าตรงนี้เราน้อยใจเสียใจมาหรืออยากจะบอกเขาไหมว่ายังไง
อืม ไม่น้อยใจไม่เสียใจค่ะเพราะว่าสิ่งที่หนูทำหนูรู้ตัวเองดีว่าหนูกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ไม่น้อยใจเลยเพราะว่าหนูเชื่อว่าสิ่งที่หนูมีได้ทุกวันนี้ก็เพราะเทวดาให้เหมือนกัน
อืมไอ้อย่างคนอื่นเขามาแบบให้เรามีดูดวงไหมาหรือว่ามี
ก็มีค่ะแต่ส่วนมากหนูอ่ะก็ไม่ค่อยว่าง
อ่ะเราทำอะไรอ่ะ
ก็มีไปงานอย่างเงี้ยแม่
เอา
ก็ส่วนมากหนูจะเป็นคนดูคนเดียว
อ่า
สักก็สักคนเดียวจะจะไม่มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบจองคิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าไหนลองรีวิวดิคนที่เขามาสักคนที่มาดูดวงแล้วเขารีวิวยังไงบ้างสำหรับเรา
อุ้ยหนูไม่กล้าพูดเองอ่ะต้องเดี๋ยวเขารอเขามาการันตีกันเองว่า
แต่ก็เห็นพระเอกหมอลำหรือคนในวงการก็
เพลงหมอลำก็คือแบบ
อ่ะชีวิตเขาเปลี่ยนยังไงชีวิตเขาเปลี่ยนยังไงพระเอกหมอล
มาให้เราสักให้
ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนมากค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ <laughs> มันมันไม่สักแล้วมันเปลี่ยนมันเป็นไปไม่ได้
ำอ่ะอ่ะ
นอกจากสักแล้วคือมันเป็นมันมันแบบว่าอาจจะแบบดีขึ้น
ใช่เขาดีขึ้นอ่ะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นกำลังใจอุ่นใจ
เป็นกำลังใจ
ไม่แต่ว่าสักแล้วเปลี่ยนไม่จริงนะคะ
เออ
ไม่จริงสักแล้วเปลี่ยนนี่ก็คือแบบว่า ไม่จริงอ่ะหนูมองว่าเราต้องอยู่ความเป็นจริงด้วยกับสิ่งที่เราทำไม่ใช่ว่าสักไปแล้วคุณนอนอยู่บ้านมันก็คือไม่เปลี่ยนอ่ะ
อย่างเมรีเป็นศาสตร์สักเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
อ่า
ก็เป็นสักลายมือ แล้วก็ในเรื่องความรักเอ่อเอ่อเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยแม่อืม
จริงๆจริงๆพอเขามาปรึกษาว่าจะสักลายมือถ้าพี่ถามว่ามันชีวิตเขาเปลี่ยนไหมหรือว่ามันดีขึ้นยังไงตามความคิดเราที่เราสักไปให้เขาอะ
มันก็แล้วแต่ความทุกข์ของแต่ละคนที่มาหาเรา นะคะ บางคนแบบว่าเนี่ยหนูต้องการเอ่อการงานเราก็จะเน้นเรื่องงานเส้นงานยาวๆหน่อย การเงินความรัก คนที่มาหามีอยู่แค่สามสิ่งค่ะ การงานการเงินความรักแค่นั้น
อืมอืม
คนที่มาดูดวงหรือมาสักคือคนที่เขามีทุกข์มาอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราก็ต้องเป็นที่ระบายทุกข์ให้เขาให้ดีที่สุด
อืมจากนี้เมรีจะจริงจังทางด้านมูเตลูยังไง
อืม ก็ถามว่าจริงจังไหมหนูก็จะทำในในในแบบฉบับของหนู ไม่ได้เคร่งจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หย่อนจนเกินไป
แบบฉบับของเราคืออะไรถ้าให้ concept มา
คอนเซ็ปต์ก็คือก็ทางสายกลางก็ยังกินยังเที่ยว แต่เราต้องรู้ว่าการมูของเราก็คือหนูก็จะทำหนูก็ทำรายการอยู่ ตอนนี้คือสาม อี พี แล้วมูกับเมย์ก็จะพาไปในที่ต่างๆ ในการมูในแบบฉบับของเราในการขอพรของเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อื
อื
มอ่ะแล้วถ้าคนอยากติดตามไป
ม
เขาติดตามยังไง
ติดตามที่เพจเมรีสำนักเต็งหนึ่งได้เลย แล้วก็ สำนักเต็งหนึ่ง Official นะคะ ก็จะมี ให้แนวทางแล้วก็มีแบบว่าดูดวงให้อะไรเบาๆ
อ่ะสุดท้ายพี่ถามมีคนมาลองของเรามา
ไม่มีนะคะ ลองแบบไหนอะหนูมัน
ลองแบบว่าเฮ้ยแม่นจริงไหม
เออแม่นจริงไหมเออ
อ๋อไม่ยังไม่เคยมี
แล้วถ้ามีอย่างนี้เรามีตั้งรับมา
ยังไม่เคยมี มาเลยค่ะ หนูก็หนูก็พร้อม
เออ
หนูว่าดวงอ่ะ มัน ไม่รู้สิ หนูว่าหนูก็พร้อมพร้อมตั้งรับ
อืม
พร้อมตั้งรับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย พอทุกคนหนูก็จะบอกทุกคนให้อยู่ความเป็นจริง
แต่จริงๆพอเริ่มต้นก็มีคนมาต่อคิวสักกับดูดวงเยอะเลย
ก็มีมีค่ะแม่ ตอนนี้ก็คือหนูก็จะปล่อยแค่วันละห้าคิวบ้างสามคิวบ้าง เพราะว่า
ไม่ได้รับเยอะ
เรา ไม่รับเยอะไม่ได้หยิ่งนะคะ เราไม่ไหว เพราะวันนั้นสักตาลายเลยค่ะห้าคน
อ้าวจากเส้นงานไปเส้นรักอย่างนี้เหรอ
ใช่สักเส้นงานเป็นเส้นความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออโอเคค่ะ
อืม